สวัสดีครับ ท่านผู้ ฟังท่านผู้ชมที่เคารพ พบกับผมผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการบทความทางศีลธรรมและวัฒนธรรม ซึ่งเผยแผ่โดยกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารเรือ สำหรับคลิปนี้กระผมขอเสนอเรื่อง ความประหยัด ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับ ความประหยัด คือการรู้จักยับยั้ง ความต้องการในการที่ เกินพอเหมาะพอควร นะครับ ยึดความพอดีเป็นสำคัญ และมุ่งตัดความต้องการในทางที่เกินพอดีเป็นแนวทางปฏิบัติ ซึ่งเป็นหนทางพัฒนาชีวิต ไปสู่ความเจริญได้ ดังคำโคลงที่ว่า ประหยัดกายปากพร้อมความคิด ประหยัดการทำกิจเร่งไว้ ประหยัดทรัพย์ทีละนิดมั่งคั่งขึ้นแห่ ห้าประหยัดนี้ไซ ช่วยให้เจริญผล ประหยัดกิริยา คือควบคุมกายวาจาให้อยู่ในกฎระเบียบที่ดีงามของสังคม และทำสิ่งใดให้ทำด้วยสติ พิจารณาให้รอบคอบ ประหยัดปาก คือพูดให้ถูกกาลเวลา พูดคำจริง พูดคำอ่อนหวานน่าฟัง พูดคำมีสาระประโยชน์ มีความหวังดี และต้องพูดแต่พอดี ไม่มากเกินจนผู้ฟังรำคาญ หรือ ไม่น้อย เกินจนฟังผู้ฟังไม่เข้าใจครับ ประหยัดความคิด คือคิดแต่ทางสร้างสรรค์เป็นกุศล ไม่นำเรื่องที่ไม่เป็นมงคลมาคิดให้รกสมอง จนกลายเป็นฟุ้งซ่านไปนะครับ ประหยัดเวลา คือไม่ใช้เวลาสิ้นเปลืองไปกับสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตครับ ประหยัดทรัพย์ คือใช้จ่ายทรัพย์ที่แสวงหามาได้ โดยชอบธรรม เพื่อประโยชน์ของตนเอง ครอบครัว และสังคม ไม่ให้สูญเสียไปกับอบายมุขต่างๆ เช่น ดื่มสุรา เล่นการพนัน เป็นต้นนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ความประหยัดทั้งห้าประการนี้ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าหากใครสามารถทำได้ ความเจริญในชีวิตย่อมมีแก่ผู้นั้นแน่นอน โดยไม่ต้องอ้อนวอนให้ใครมาช่วย สำคัญตรงที่ว่า เราเคยคิดประหยัดอะไรบ้างหรือไม่เท่านั้นเอง ผม ผู้พันสัปเหร่อ ถ้าท่านเห็นว่า คลิปนี้ มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญได้กรุณาแชร์ให้กับคนที่ท่านรักเพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ